สายเด้านะครับอันนี้อีซูซุ All New นะครับ FC จากสมุทรสาครนะครับ มาให้แก้ทรงใหม่นะครับ ทรงนี้อย่าไปหาทำนะครับ มาอีกแล้วครับ ทรงไหนแล้วครับนี่ครับ ดูครับ แหนบไม่ได้หักนะครับ เน้นว่าแหนบไม่ได้หัก นะครับเขาจงใจทำนะครับทรงนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้นะครับ ว่าทรงไหนนี่นะครับ ตัดมาอีกแล้วครับ นี่ นะครับ ตัดครับ ดัดข้างนี้ด้านนี้ตรง ด้านนี้งอ ตัดอันนี้ออก นะครับสองข้าง สายเด้านะครับ มาแก้อีกแล้วนะครับ ผม จัดให้ใหม่หมดนะครับ ผม จะทำมาจากที่ไหน มันไม่ใช่ประเด็นของผม นะครับ ประเด็นของผมคือแก้ให้นะครับ เดี๋ยวเรามาแก้ให้แล้วเรามาดูรอชมนะครับ นี่ครับ สายเด้า นะครับ ผม ตรงนี้อย่าหาทำนะครับเสียดายแนบครับ ผม เชื่อผม เนี่ยตัดทิ้งไปซะเสียเลย นะครับ ฝากไว้นะครับ คันนี้ FC จากสมุทรสาคร นะครับผม นี่ครับ แก้ทรงใหม่ รอชมครับ